ได้เจริญอาหาร กราบสวัสดีนะครับพบกับผมวิไลช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากครับมาครับกินข้าวนำกันครับมื้อนี้ได้หนึ่งปลาดุกนะครับหนึ่งปลาดุกกับผักลวกผักสดนะครับ หนึ่งต้มหน่อไม้ กับแจ่วปลาร้านี่เห็นไหมครับ โอ้ไปตลาดเห็นปลาดุกโอ้มันเหลืองอุ้ยหุยดีมากเลยครับนะ เป็นจังไดกินดีวะ ก็เลยว่า ซื้อมาหนึ่งกินกับผักลวกแจ่วปลาร้าที่แซ่บแท้เนี่ย ก็เลยจัดเลยครับวันนี้ แจ่วปลาร้า ต้มใหม่ แซ่บ ปลาดุกเหลืองอุ้ยหุยดีนะ เป็นตะมันดีว่ะ อืม ดู อาด สุดยอดเลยครับ อืม อันนี้ยอดผักหวาน ยอดผักหวานลวก แซ่บขนาดนั้นสตอก็มี ผักเยอะแยะหลายอย่างมัน มีแต่แนวแซ่บถึกใจครับ อันนี้ลวกผักขะ มันเหมือนเมนูเพื่อสุขภาพนะ กินได้หลายกว่าเก่าอีก <coughs> เมนูกินข้าวแซ่บเมนูนี้ มักอีหลี โอ้มันดีเลย อืม สุดยอด บอกเลยว่าสุดเท่านั้นเลยครับแซ่บ นะ โดนๆนี่กินที่น้ำพริก แจ่วปลาร้าสตอ อ๋อ นี่แหละของแท้ครับ อืม อืม ปลาร้าก็เหม็นสตอก็เหม็น ผักขาก็เหม็น มาโลด เมนูนี่เฮ็ดให้ กินข้าวได้เจริญอาหาร กินข้าวบ่แซ่บลองจัดเมนูนี้เบิ่งครับ ของมักเลยปลาดุก อืม อืม ผักหลายอย่างเลยไม่รู้จะกินอันไหน ผักหวานก่อน ของมีประโยชน์ อืม เป็นไรปวด เพิ่นเฮ็ดถ้วยข้าวแตกบัดนี้เปลี่ยนถ้วยข้าวให้ใหม่บ่ยอมกินข้าวอยู่เครียด ปวด แซ่บไปเลย สุดยอดเลยเมนูนี้ ผักมันหลายๆบ่รู้สิกินอันใด อืม กินอันใดก็แซ่บเบิด โอ้ย บ่ให้อ้วนจั่งใดกินข้าวแซ่บเนาะ แซ่บดีจังเลยบ่ได้ทำท่าแซ่บเลย อื้อหือ จ้ำแจ่วจักหน่อย มันจั่งกลมกล่อม โอ้ย แซ่บคักพี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลีอีหลอ บรรยากาศดีครับมื้อนี้อากาศอากาศดี หลังจากมื้อวานที่ฝนตกแห้งมากเลย มื้อนี้อากาศครึ้ม เป็นบรรยากาศที่ดี อือหือ อืม ของมักนะครับปลาดุกเนี่ย อืม อืม เอานะครับคลิปนี้ก็ต้องจบไว้แค่นี้ขอบคุณที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากขอบคุณทุกเมนขอบคุณใจแล้วพบกับผมใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ